คือเป็นคำถามที่ทุกคนมักจะถามว่าแล้วใช้ Baby Guardian เนี่ยได้ผลจริงๆหรอ
เพชรอะค่ะ ถ้าเป็นเครื่องประดับธรรมดาทั่วไปอย่างเงี้ย เราจะรู้สึกแค่ถึงความสวยงามของเขา แต่ของ Baby Guardian ต้องบอกว่ามีสิ่งที่รู้สึกแปลกกว่าเดิม สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือเราสัมผัสถึงพลังงานที่ดีของเพชร แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งก็คือในเรื่องของการขจัดในเรื่องของแบบพลังงานไม่ดี คนไม่ดี คน toxic อย่างเงี้ย อันเนี้ยได้ผลจริง งานก็เยอะขึ้นค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าตั้งแต่มี Baby Guardian มาเนี่ย มันทำให้ชีวิตเราราบรื่นมากขึ้น จริงๆพูดยากนะ วีก็อยากให้มาสัมผัสเอง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Guardian Diamond Show นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของ Baby Guardian ค่ะ เพชรเม็ดจิ๋วแต่พลังไม่จิ๋วที่นำมาสู่การเปลี่ยนแปลงของชีวิตของเจ้าของเพชรค่ะ Guardian Diamond ที่เป็น Baby Guardian Diamond เนี่ยเป็นรุ่นเริ่มต้นค่ะ สาเหตุที่เราตั้งชื่อเขาว่า Baby Guardian Diamond ก็คือเพชร Guardian Diamond รุ่นนี้มีขนาดเล็กมากแล้วก็เล็กจิ๋วมากๆค่ะ เหมือนเป็น baby ของ Guardian Diamond รุ่นปกติ ดังนั้นก็เลยเป็นที่มาของ Guardian Diamond ซึ่งเป็นรุ่นที่สามารถฟังแล้วเข้าใจได้ง่ายทันทีว่าเป็นรุ่นเล็กของเราค่ะ ลักษณะของเพชร Guardian Diamond จะมีลักษณะเป็นเพชรเม็ดเล็กๆ จิ๋วๆนะคะ แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยก็คือบอกเลยว่าได้รับการคัดเลือกมาแล้วเป็นพิเศษให้มีคุณสมบัติเหมือนกับ Guardian Diamond รุ่นใหญ่เพียงแต่ว่าขนาดที่เล็กกว่าก็จะทำให้เพชรอาจจะมีพลังงานน้อยกว่า แต่ว่าถึงจะน้อยยังไงก็ตามค่ะ พลังงานของเพชรดิบที่เป็น Guardian Diamond ก็ได้รับการสะสมมาในหลักร้อยล้านพันล้านปี ดังนั้นพลังงานของเพชร Baby Guardian นะคะ ถึงจะเป็นเม็ดจิ๋วแค่ไหนนะคะ แต่พลังงานกับผลลัพธ์เนี่ยอลังการน่าดูเลยล่ะค่ะ วันนี้นะคะ Guardian Diamond Show กลับมาพร้อมกับแขกรับเชิญคนพิเศษของเรานะคะ ซึ่งวันนี้เป็นเคสที่ทุกคนแบบถามหากันมาเยอะมาก คือเป็นคำถามที่ทุกคนมักจะถามว่าแล้วใช้ Baby Guardian เนี่ยได้ผลจริงๆหรอ วันนี้เรามีคำตอบมาแบบมากันเป็นตัวเป็นๆเลยนะคะ เป็นคำตอบที่จะมาเฉลยให้ฟังเลยว่า เอ๊ะ มี Baby Guardian Diamond อย่างเดียวแล้วเนี่ยมันได้ผลลัพธ์อะไรบ้างนะคะ ขออนุญาตแนะนำแขกรับเชิญของเรานะคะ คุณวีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
น้องวีก็รู้จักกันมานานมากแล้วเนาะ
นานมากจริงๆค่ะ ก็จุดเริ่มต้นคือพี่บูมพามารู้จักพี่สาก่อน ใช
พี่บูมคือคุณสามีนะคะ
่
Japan Salary Man นะคะ ทุกอย่างก็เริ่มพาเราให้เรามาเจอกันตอนที่คุณบูมเนี่ยคิดว่าจะขอน้องวีแต่งงาน
ใช่ จะเซอร์ไพรส์
คือเราก็บังเอิญได้ไปเป็นส่วนหนึ่งของการที่แบบเรากระบวนการเตรียมแหวนขอแต่งงานเขาด้วย ตอนนั้นก็ค่ะเซอร์ไพรส์นะด้วยกัน
ค่ะ เซอร์ไพรส์จริง เพราะว่าคือแบบจริงๆวันแรกที่เจอพี่สาค่ะ
อ่า
คือก็คือวันที่พี่บุ้งตั้งใจจะให้พี่สาช่วยเลือกไซส์แหวน
ใช่
แหวนเซอร์ไพรส์ขอแบบแต่งงานเงี้ย
คือคือเขาจะเซอร์ไพรส์เขาก็เลยบอกว่าเราจะวัดไซส์ยังไงเราบอกว่าไม่ต้องทำอะไรคือพาเรามามาพามาเจอเราแล้วแบบมานั่งกินข้าวกันก็ได้แล้วเราก็นั่งมองนิ้วเขาว่าแบบมอง
คือวีวาวมากตรงที่ว่าแค่พี่สามองนิ้วก็รู้ไซส์แหวนแต่งงานแหวนมั่นแล้วอะไรเงี้ยแล้วทุกวันในวีก็ยังใส่แหวนทั้งสองอยู่ทั้งแหวนมั่นแล้วก็แหวนแต่งงานด้วยเลยจริงๆด้วยความเป็นคนชอบแหวนเพชรอยู่แล้วคือชอบเพชรอยู่แล้วค่ะพี่สาแล้วทีเนี้ยคือวีก็เป็นคนแบบมูเตลูประมาณนึงอยู่แล้ว
มอง
เดิมทีอะวีเชื่อว่ามูห้าสิบทำห้าสิบแต่พอมี
อือหือ
Baby Guardian ของพี่สากลายเป็นว่าเราเป็นแบบมูเจ็ดสิบแล้วก็ได้ทำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ารู้สึกว่าทำอะไรเราก็รู้สึกราบรื่นแล้วก็แบบโชคดีมากขึ้นอะไรเงี้ย
มันก็คือเหมือนแบบเราใช้พลังงานเท่าเดิมแต่ว่าได้ผลลัพธ์ที่มากขึ้น
ใช่ค่ะ ใช่ ได้ผลลัพธ์มากขึ้นกระทำคือแบบน้อยลงแต่ว่าผลลัพธ์ดีกว่าเดิม
อ่า เช่นเช่นเรื่องอะไรบ้าง
ประมาณนี้ค่ะ คือจริงๆอะชิ้นแรกที่เลือกคือเลือกจากความหมายก่อนก็คือเป็นใบ clover อะค่ะ
อืม
คือวีเคยรู้ว่าเดิมทีใบ clover ใบเนี้ย ธรรมชาติเขาอะค่ะจะมีแค่สามแฉก
อือหือ
แต่ว่าพอมีสี่แฉกเนี่ยถือว่าคนที่เจอใบ clover สี่แฉกเนี่ยถือว่าโชคดีมากๆอะไรเงี้ยค่ะ
อือหือ
ซึ่งความหมายของใบ clover ก็ทำให้วีรู้สึกเดียวกันว่าเราก็โชคดีมากๆจริงๆที่ได้ Baby Guardian พี่สามามาครอบครองอะไรประมาณนี้ค่ะพอวีมี Baby Guardian นะคะสิ่งแรกที่สัมผัสได้คือเราสัมผัสถึงพลังงานที่ดีของเพชร เวลาวีจะเริ่มต้นทำงานหรืออะไรคะวีจะชอบมอง Baby Guardian ก่อนแล้วก็ชอบพูดขอกำลังใจจากเขาอะค่ะเพราะวีเชื่อว่าถ้าเราเชื่อมั่นในตัวเองปุ๊บอะค่ะสิ่งที่เราทำมันจะดีขึ้นแน่นอนแล้ว Baby Guardian ก็คือมอบความมั่นใจให้กับวีทุกครั้งก่อนที่วีจะเริ่มทำอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นทำงานหรือว่าเริ่มต้นวันใหม่อะไรคะวีจะชอบคุยกับน้องเขาก่อน
อือหือ อ่าคุยด้วยทุกวันคุยด้วยทุกวัน
ประมาณนี้ใช่ค่ะหรือบางทีแบบเรารู้สึกน้อยๆแบบว่าเอ้ยเราแบบมีปัญหาอย่างเงี้ยแต่พอเราคุยกับเพชรปุ๊บเรารู้สึกว่าพอใจเรามีกำลังใจมากขึ้นเนี้ยค่ะปัญหานั้นมันกลายเป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นกลายเป็นเรื่องเล็กๆไปเลยอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วอีกสิ่งหนึ่งก็คือในเรื่องของการขจัดในเรื่องของแบบพลังงานไม่ดีคนไม่ดีคน toxic อย่างเงี้ยอันนี้ได้ผลจริงเพราะว่าปกติจะเคยเจอแบบเรื่องราวจากคนที่เราบางทีเราก็ไม่ได้ตั้งใจจะเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอมี
อือหือ
Baby Guardian เนี่ยเรารู้สึกว่าเขาช่วยคัดคนที่เข้ามาหาเรากลายเป็นว่าเราเจอแต่คนพลังงานที่ดีมีแบบ
อืม
mindset ที่ดีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าตั้งแต่มี Baby Guardian มาเนี่ยมันทำให้ชีวิตเราราบรื่นมากขึ้น ใช
เห็นมีอยู่ช่วงหนึ่งก็คือเป็น
่
friend กันใน Facebook ด้วยนะคะมีแบบไปแต่งหน้าลูกค้าแล้วแบบทวงตังค์ยากมากหลังจากได้เพชรแล้วมีอีกไหม
ค่ะ ใช่ ไม่มีเลยคือคือไม่มีเลยจริงๆคือเหมือนกับว่าจริงๆก็เป็นเคสที่หาเจอยากนะคะเวลาเราทำงาน
เฮ้ยอันนี้ดีอันนี้ดี
service เราเรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องเจอแบบคนหลากหลายมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เคสนั้นเป็นเคสที่แบบเหมือนกับว่าเป็นเคสแบบประหลาดแต่พอเจอปุ๊บหลุดปั๊บเนี่ยคือแบบไม่ไม่เจอลูกค้าแบบ
แบบนี้อีกเลย
อ่าแบบนี้เลยกลายเป็นว่าเราเจอแต่คนน่ารักเจอแต่คนที่เราร่วมงานด้วยแล้วเรารู้สึกสบายใจเหมือนแบบอ่าทำงานด้วยแล้วเหมือนเติมพลังดีๆให้กันและกันประมาณเนี้ยค่ะ
อ่า
ใช
ขอย้อนกลับไป่นิดนึงตอนที่เมื่อกี้น้องวีเล่าประโยคแรกๆเลยบอกว่าอ่ะเอามาแล้วเรารู้สึกได้ถึงพลังงานดีๆรู้ได้ยังไงแบบไหนมันแบบเซนส์แบบไหนว่าอันไหนคือพลังงานดี
ค่ะ ค่ะ จริงๆเหมือนกับอ่าเดิมทีต้องบอกว่าเพชรอะค่ะถ้าเป็นเครื่องประดับธรรมดาทั่วไปอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกแค่ถึงความสวยงามของเขา
อ่ะสมมติแบบอย่างตอน่ที่พี่บุ๋มซื้อให้หรือว่าใส่แหวนมั่นอ่ะอ่ะโอเค
ใช ใช่ใช่แหวนมั่นแหวนแต่งงานเรารู้สึกว่าอ่าแสงระยิบระยับเนี่ยคือความสวยงามนะแต่แต่ของ Baby Guardian ต้องบอกว่ามีสิ่งที่รู้สึกแปลกกว่าเดิมคือเรารู้สึกว่าเป็นพลังที่พอเราสัมผัสปุ๊บเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามีแบบมีความรู้สึกที่แบบดีขึ้นใจฟูมากขึ้นประมาณเนี้ย
อ่ามันคืออ่ะ feeling ใจฟูอ่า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 โอเค
feeling ใจฟูใช่ feeling ใจฟูประมาณเนี้ยค่ะ
อ่า
ของวีซื้อผ่านออนไลน์ค่ะใช่
ทางช่องทางไหน
อ่า Shopee ค่ะซื้อผ่าน Shopee ปกติจริงๆก็ส่วนตัวเป็นคนชอบแบบช้อปปิ้งซื้อของออนไลน์อยู่แล้วแต่ทีเนี้ยทำถามว่าแบบชิ้นแรกทำไมถึงซื้อออนไลน์ก็คือวีรู้สึกว่าคือใจตอนนั้นมันอยากได้เลยค่ะเราคือเวลาออนไลน์เราอยู่กับมือถือตลอดเวลาพออยากได้ปุ๊บก็คือแบบต้องทำทันทีอย่างเงี้ยมันก็เลยถือว่าเป็นแบบเป็นช่องทางหนึ่งที่แบบสะดวกมากแล้วก็ด้วยความมั่นใจในแบบคุณภาพเพชรของพี่สาอยู่แล้ว
อ๋อ ค่ะ อ่า อ่าอ่าอ่า ขอบคุณ
ก็เลยแบบไม่ลังเลค่ะก็เลยเลือกกดทางออนไลน์เลยเลือกเลยแล้วก็แค่เพียงแค่เลือกว่าเอ๊ะเราจะเอาแบบไหนดีประมาณเนี้ยถูกใจอันไหนก็คือพอเลือกได้ปุ๊บก็กดปั๊บแล้วก็นี่เลยชำระผ่านทางออนไลน์เลยใช่ค่ะ
อ่า อ่า ซึ่งปกติคนก็จะรู้ว่าเรามีอยู่ในทาง ไลน์ ช้อปปิ้งเนาะแต่ว่าจะไม่ค่อยมีใครรู้ว่าเรามีอยู่ใน
อ่าใช่แล้วช้อปปิ้งด้วย
Lazada Shopee ด้วยก็เป็นช่องทางที่สามารถแบบแวะไปดูได้
วีต้องบอกก่อนว่าถ้าเรารู้สึกใช่กับอะไรอะพอเขามาปุ๊บมันจะมีแต่ความแบบราบรื่นมันจะมีแต่ความสุขตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยรู้สึกว่า
อือหือ
match กัน
อืม
ใช่อย่างเงี้ยค่ะ
มันก็จะมีคำถามไงคิดไปเองหรือเปล่ารู้ได้ไงว่าเราแบบไม่ได้รู้สึกไปเองหรือคิดไปเองว่าแบบเปิดกล่องมาแล้วพลังพุ่งจริงๆอะไรทำให้เรารู้สึกว่าแบบเราไม่ได้คิดไปเอง
อืม จริงๆพูดยากนะวีก็อยากให้มาสัมผัสเอง เพราะว่าจริงๆอ่ะวีวีรู้สึกว่า
อืม
แบบสิ่งที่วีสัมผัสได้ค่ะไม่ใช่สิ่งที่เราแบบเรียกว่าแบบมโนไปเองจริงๆเพราะว่าตั้งแต่มี Baby Guardian นะคะวีรู้สึกว่าสิ่งที่วีพบมาในชีวิตประจำวันมันมันเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นคนรอบข้างเราแบบดีขึ้น
เช่นเช่นเช่นอ่าเช่น
ก็อ่าอย่างเช่นแบบบางทีเราต้องเจอแบบบางทีเรามีโอกาสเจอเรื่องไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอแบบบางทีบ่นกับ baby ว่าเอ้ยแบบไม่อยากให้เจอเรื่องแบบนี้เลยไม่อยากให้คนนี้แบบเข้ามาแบบ อ่ามาเจรจามาคุยงานกับเราเลยอะไรเงี้ยแต่กลายเป็นว่าก็ทำให้แบบคนคนนั้นนะคะ fade ออกจากเราโดยที่เราแบบรู้สึกว่าเอ้ยไม่ต้องทำอะไรเลย
ไม่ต้องทำอะไร ก็คือก็คือเราขอเขาไว้แบบนั้นคืออันเนี้ยมันเป็นเรื่องของการที่เป็นเทคนิคของการอธิษฐานขอด้วยนะว่าเราอยากได้แบบไหน
ใช่ ใช่ ได้ค่ะ
คนไม่ดีบางคนบอกว่าเฮ้ยอยากให้แบบเปิดเผยตัวมาเลยว่าแบบคนไหนไม่ดีกับเราเงี้ยก็จะเจอเคสที่แบบส่งไลน์แชทผิดอะเมาส์เราแล้วส่งให้เราอะ
ใช่ อาใช่ๆๆค่ะ อาอาจจะมีแบบมีแบบเหมือนโป๊ะแตกบ้าง <laughs> ใช่มีก็จะมีเหตุโป๊ะแตกบ้างอะไรอย่างงี้ก็ก็มีบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ก็รู้สึกว่าอุ๊ยปกติเรื่องเราจะเจอเรื่องแบบเนี้ยยากนะแต่เพชรเขาช่วยกรองคนเข้ามามากขึ้นด้วยอย่างเงี้ยค่ะใช่ๆงานอ๋อ
อะไรอย่างนั้น โป๊แตกโป๊แตกใช่มีมีเจอโป๊แตกไหม งานเยอะขึ้นไหมอ่ะน้องวีต้องบอกกันนะคะลืมแนะนำว่าน้องวีก็คือปัจจุบันก็คือเป็นช่างแต่งหน้านะคะซึ่งแบบพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดอะล่าสุดก็คือให้น้องวีมาแต่งให้แล้วคือทีเดียวก็คือติดใจเลยคือหน้าแบบผ่องมากแล้วทุกคนทักกันแบบทักกันเยอะมากอะคุณหน้าแบบผ่องมากจริงๆนะคะวันนี้ก็เป็นน้องวีแต่งให้นะคะสวย
เออ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
งานก็เยอะขึ้นค่ะ เยอะขึ้นอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งคือมีเพชรพอเราคุยกับเพชรทุกวันก่อนเริ่มต้นอ่ะอ่ะประจำวันอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบพอเราเริ่มต้นวันด้วยดีเหมือนมีกำลังใจที่ดีอะค่ะทำอะไรมันก็ดีพอเราไปเจอใครต่อใครอะค่ะเขาก็สัมผัสได้ถึงความรู้สึกจริงใจของเราเวลาเราทำงานเราเต็มที่เต็มร้อยอย่างเงี้ยวีก็เลยรู้สึกว่าเพชรก็มีส่วนกับการแบบฮีลใจเราทำให้เราเป็นคนที่แบบมีใจที่แบบเอาเวลาจะเริ่มต้นวันใหม่ตั้งใจทำอะไรค่ะเราเต็มร้อยมากขึ้นื
อืม อ ม
เหมือนเพชรพาเราเหมือนจากที่เราเต็มร้อยแล้วอะเหมือนเขาพาเราไปเต็มพันอะไรอย่างเงี้ย เหมือนใจใจแบบว่าเต็มแบบมากเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ดี อันนี้ดีขอบคุณค่ะจริงๆมันเป็นเคล็ดลับเลยนะคือคือหลายๆสำนักอะก็คือเขาก็บอกว่าเวลาตื่นตอนเช้ามันเป็นเวลาที่สำคัญมากที่แบบหลายๆคนบอกว่าเอออย่าเพิ่งเปิดมือถืออย่าเพิ่งเอาอะไรแบบที่มันเป็น
ใช่ ขอบคุณนะคะ ใช่ใช่
toxic โหลดเข้าไปอะไรเงี้ย
ค่ะ
การที่เรามีเพชรมาแล้วดึงไปเคลียร์ energy ออกตั้งแต่เช้ามันทำให้เราสตาร์ทวันที่ดีมันก็เป็นตัวช่วยอย่างนึง
ใช่ แล้วพอคุยปุ๊บเรารู้สึกว่าเฮ้ยแบบเหมือนเขาเติมพลังใจเราให้เราเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นเชื่อมั่นในความคิดของเรามากขึ้นดังนั้นนะคะเวลาเราออกไปใช้ชีวิตปุ๊บเนี่ยวีก็จะรู้สึกว่าเอ้ยสิ่งที่วีทำมันราบรื่นกว่าเดิมรู้สึกว่าเอ้ยมีความสุขกว่าเดิมสนุกกว่าเดิมแล้วพอผลลัพธ์ที่ได้ของทั้งวันก็จะกลายว่าเราทำวันนั้นอะเป็นวันที่ดีของเราได้เลย
งั้นเอาจากตรงนี้ตอนนี้ที่มีอยู่ก็คือ
ค่ะ
Clover เอ๊ะมีมีซ้ำชิ้นที่สอง
ตั้งใจจะซื้อชิ้นที่สองแล้วค่ะตอนนี้เพราะว่าเพราะว่าขนาด
อ่า
Baby Guardian ยังแบบว้าวขนาดนี้เนี่ยถ้าเป็นเข้า section กับร่วมกับพี่สานี่น่าจะแบบยิ่งกว่าเดิมน่าจะว้าวกว่าเดิมหนักมาก
วงการนี้เข้าแล้วออกยากค่ะ
<laughs> แต่ถ้าเข้าแล้วออกยากจริงๆค่ะนี่บอกไว้เลยใช่ค่ะ
ใช่ อันนี้คือเหตุผลเลยว่าทำไมคนถึงมารับชิ้นที่สองที่สามกัน ซึ่งอ่ะก็จะมีจากหลายๆท่านนะซึ่งมีประสบการณ์การใช้เพชรหลายๆเม็ดมาก่อนนะคะ ก่อนหน้านี้ก็จะมีมาแล้ว ซึ่งก็มันมันหยุดยากมากนะคะ แต่ก็นั่นไงมันคือการที่เราสัมผัสได้ว่ามันมีพลังงานดีๆ และพุชให้เราแบบไปข้างหน้าได้เร็วขึ้นน่ะเนาะก็จริงๆถ้าให้เปรียบเทียบมันเหมือนอย่างนี้นะ
ค่ะ
ถ้าเราแบบเหมือนเล่นเกมอะแล้วเรามันก็มีอาวุธวางขายอยู่ข้างๆ
อืม
คือเราสามารถเล่นเกมนั้นแล้วก็ผ่านเลเวลนั้นด้วยตัวเองได้ แต่ว่าแบบ
ไม่ต้องซื้อ item เพิ่มอย่างเงี้ยเออ
เรา เราจะซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้ไงเออคือมัน item มันวางอยู่ตรงนั้น
อืม
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราซื้อเราจะพบว่าอ้าวฉันก็เล่นผ่านง่ายขึ้นนี่ฉันก็แบบก็ใช้ item นั้นไหมค่ะ
จริงๆน้องมีแบบสัญญาณมาที่วีเล่าให้พี่สาฟังว่าอ่าแบบอ่า Baby Guardian ของวีคือแบบต้องต้องส่งซ่อมครั้งหนึ่งอะค่ะใช่แล้วพี่สาก็แบบว่าแบบแอบบอกวีว่า
อ่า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 ว่า ถ้าเขาแตกหักเสียหายค่ะ นั่นแปลว่าเขาคือ คือต้องบอกก่อนว่าเพชร Guardian Diamond เนี่ยมาเพื่อทำหน้าที่เหมือนบอดี้การ์ดอะค่ะ รับปะทะพลังงานลบแทนเราซึ่งสมมุติว่าถ้ามันมีคนมาทำร้ายเราเนาะ
อืมใช่ใช่
บอดี้การ์ดของเราก็ควรจะพุ่งตัวออกไป แล้วถ้าหากบอดี้การ์ดคือมันแบบ
อืม
คือถ้าสถานการณ์มันเริ่มหนักหนาแล้ว บอดี้การ์ดเริ่มเอาไม่อยู่ บอดี้การ์ดอาจจะเริ่มแขนหัก ขาขาดอะไรเงี้ย หรือว่าแบบถ้าถ้าสุดเลยจริงๆก็คือสละชีพเลยก็คือหายเลย อันนั้นคืออาจจะหนักเลย ดังนั้นถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นนะ ไม่ไม่ต้องนอยนะคะ ว่าแบบเฮ้ยหายหรืออะไรเงี้ย ดีใจเถอะที่เราปลอดภัย อ่ะ ก็เลยแบบว่าอ่ะ
อืมใช่
พอของน้องวีคือตอนนั้นเริ่มเริ่มขาดเนาะใช่อ่ะ
ใช่ค่ะเริ่มขาดจริงๆต้องบอกว่าของพี่สาโอกาสขาดยากมากแต่วันนั้นมันมีอุบิเหตุจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้น้องแบบขาดก็เลยปรึกษาพี่สาด้วยพี่สาบอกว่าจริงๆสัญญาณน้องเริ่มมาแล้วนะคะเริ่มสะกิดแล้วว่าต้องมีแบบอ่าชิ้นที่สองแล้วซึ่งจริงๆอ่ะแอบมาตรงกับในใจว่าคิดอยู่ว่าอยากมีชิ้นที่สองอยู่อะไรประมาณเนี้ยค่ะใช่ค่ะ
มาแล้วมาแล้ว คิดอยู่ค่ะ <laughs> เออค่ะ
เหมือนกับประมาณว่าพอเรามีเป้าหมายว่าจะมีชิ้นที่สองปุ๊บเหมือนพอเราตั้งใจว่าอุ๊ยอยากได้งานนี้ปุ๊บมันก็ได้งานโดยที่เราแบบเหมือนกับว่าเฮ้ยไม่คิดจะได้ก็ได้ประมาณนี้มันก็เลยเหมือนกับว่าเหมือนืเขาตั้งใจว่าโอเคเส้นทางที่จะได้ชิ้นที่สองปุ๊บจะง่ายขึ้นนะประมาณนี้ค่ะ
อ ม
จริงๆวีเชื่อนะคะว่าอะไรที่เป็นสิ่งที่ใช่อะค่ะเมื่อเราเจออะเราจะไม่ลังเลอันนี้คือเป็นสิ่งที่วีคิดมาตลอดว่าอะไรที่ใช่ปุ๊บมันจะไม่มีเหตุผลมันจะไม่มีอุปสรรคอะไรคือเจอปุ๊บก็คือแบบใช่เลยก็คือได้เลยประมาณนี้ค่ะถ้าใครสนใจอยากได้เบบี้ตอนเนี้ยก็สะดวกมากเพราะว่าตอนนี้คือสามารถมาที่ออฟฟิศแล้วก็คือแบบ
อืม ซื้อกลับได้เลย
ได้ใช่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็คือเลือกดูจากตรงนี้ได้เลย แล้วก็ลองได้ แล้วก็ซื้อกลับได้ค่ะเออ
เพราะว่าตอนนั้นหนูจำได้ว่าตอนนั้นพี่สายยังแบบอ่ามีโชว์รูมแต่ว่าไม่ได้มีเบบี้แบบให้เดินชมแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยบอกเลยว่าถ้าใครอยากได้มาออฟฟิศปุ๊บถูกใจรับกลับไปได้เลย
ไม่มีของโชว์ค่ะ ใช่ นี
อ่าไม่ไม่เหมือนวีตอนนั้นวีคือต้องออนไลน์
่
<laughs> ออนไลน์เท่านั้น <laughs> อย่างงี้
ขายของให้พี่ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่วีอยากจะแนะนำกับแบบท่านที่สนใจอยากได้ Baby Guardian แล้วรับไปอะค่ะถ้าอยากให้เห็นผลแบบที่เร็วหรือชัดเจนขึ้นนะคะวีก็มีเคล็ดลับมาแบบแนะนำเพิ่มด้วย
อ้าววันนี้เขามีของแถม
คือ ใช่ค่ะก็คืออ่าหลังจากได้รับเพชรไปแล้วนะคะสิ่งหนึ่งที่วีอยากจะให้ทำคือนอกจากจะเชื่อในเพชรแล้วคือวีอยากให้เชื่อในตัวเราเองด้วยค่ะ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราเชื่อมั่นในตัวเองปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราอยากจะให้เกิดอยากจะให้เป็นนะคะเราจะเห็นเส้นทางที่มันชัดเจนมากขึ้นง่ายมากขึ้นแล้วก็จะสำเร็จได้ดีแล้วก็ง่ายกว่าเดิมด้วยค่ะ
สุดยอดมาก
อืม
จริงๆอันนี้เป็นสิ่งที่คนถามเยอะมากจริงๆว่าแบบเออจะทำยังไงให้จะมีเคล็ดลับอะไรที่จะประสบความสำเร็จในการแบบได้เพชรไปแล้วขอแล้วอธิษฐานแล้วได้
ใช่ อืม
ก็คือจริงๆอ่ะถ้าตอบก็ตอบเหมือนน้องวีนี่แหละเป็นตรงนี้เลยค่ะเขาแบบ
ค่ะ ใช่ต้องต้องเชื่อในตัวเองด้วย
จับจุดได้โดยที่เรายังไม่ได้บอกเลยค่ะนะสุดมากจริงนะคะวันนี้นะคะโอ้ยครบทุกอย่างแบบที่
<chuckles> ค่ะ
no script นะคะวันนี้ไม่ได้มีการคุยอะไรมาก่อนเลยคือ amazing มากนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องวีมากๆเลยนอกจากแต่งหน้าสวยแล้ววันนี้ก็แบบยังแบบคือครบจนกระทั่งแบบฮัลโหลไม่ต้องพูดอะไรแล้ว
ค่ะ <chuckles> ต้องบอกว่าเป็นเกียรติมากเลยค่ะวันนี้ที่ได้มาแบบร่วมรายการกับแบบพี่สานะคะขอบคุณมากเลยนะคะ
<laughs> ได้ค่ะ ขอบคุณน้องวีเช่นกันค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะรายการ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
The Guardian Diamond Show ของเรานะคะก็สามารถกด subscribe ได้ทาง YouTube Channel นะคะ Guardian Diamond ค่ะส่วนโพสต์ปกติของเรานะคะก็จะอยู่ที่ Line Official นะคะ at Guardian Diamond ถ้าต้องการสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Guardian Diamond ทุกรุ่นนะคะไม่ว่าจะเป็น Baby Guardian หรือว่ารุ่นปกติสามารถ แอด Line แล้วก็ทักมาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่กับ The Guardian Diamond Show ตอนหน้าค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ